องค์นี้เป็น พระบูชา พระพุทธชินราช จัดสร้างโดย สำนักพุทธรัตนประทีป ดูจากประวัติ จัดสร้างราวๆต้นปี 2500 องค์นี้หน้าตัก ประมาณ 3 นิ้ว ที่เคยเห็นคือ 3 นิ้ว 5 นิ้ว 9 นิ้ว องค์นี้นะด้านหลัง เป็นอกเลา ด้านหลังจะมีหลายแบบ ด้านหลังองค์พระเนี่ยตรงฐานเนี่ยตรงฐานด้านหลังองค์พระ จะมีหลายแบบแต่องค์นี้เป็นอกเลา ถอดซุ้มได้ สวยมากสภาพเก่าสภาพหิ้งเลย น้องคนที่เอามาให้เช่าบูชาเนี่ยเขาบอกว่า พระองค์นี้อยู่ที่บ้านเขา คือนานมากแล้วอะหลายปีแล้วอะ แต่เขาไม่รู้นะว่าใครเป็นคนเช่าบูชามา หรือว่าเช่ามาปีไหนเพราะว่าเขาไม่มีความรู้เรื่องพระเครื่อง คือน้องคนนี้จะเอาพระเครื่องพระบูชา ที่บ้านมาให้เช่าบูชาอยู่บ่อยๆ ใต้ฐานพระจะเป็นดินไทย ดูสภาพดินไทย คือ เก่ามาก แล้วก็จะอุดด้วยปูนปลาสเตอร์ ทองเหลืองเก่า ดินไทยนี่คือสภาพดินไทยใต้ฐานพระ สภาพเก่าสภาพหิ้งเลย พระองค์นี้ ยกมาจากหิ้งนะให้เช่าบูชาเลย สวยมากพระพุทธชินราช องค์นี้ถอดซุ้มได้นะ สภาพทองเหลืองเก่า จับมือเดียวถ่ายมือเดียวก็เลยอาจจะแบบ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ก็จะ ให้ดู พยายามถ่ายให้ชัดให้ดู ด้านหลังองค์พระ พระพุทธชินราชเป็นพระบูชาที่ มีความสวยงาม รูปแบบคือแบบสวยงามมาก อันนี้ก็เก่าสภาพหิ้ง เดี๋ยววันหลังจะเอาพระ บูชาหรือพระเครื่ององค์อื่นมา ลงคลิปให้ดูอีก